ผู้ชมคะหลังจากที่เราลุ้นกันมานานกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ค่ะ
2023 ว่ามงจะลงที่ใคร
อืม
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะจัดประกวดกันแบบสวยสับฉบับแกรนด์เลย และผู้คว้ามงกุฎก็คือ อุ้ม ทวีพรมิสแกรนด์ฉลุงชุมพร บอกเลยเรียกว่าสวยสับตามฉบับมาตรฐานมิสแกรนด์จริงๆค่ะคุณผู้ชมสาวคนนี้อุ้ม
ค่ะ
ทวีพร พริ้งจำรัสสาวสวยหุ่นดีที่แผ่ออร่าความสวยแบบเต็มเวทีจนสามารถคว้ามงมาได้สำเร็จค่ะต้องบอกแบบนี้เธอคนนี้เคยประกวดมิสแกรนด์มาแล้วครั้งหนึ่งติด top 5 5 คนคว้ารองมิสแกรนด์ปี 2017 พร้อมกับตำแหน่งชุดประจำชาติชุดทุเรียนไงพี่แจ๊คจำได้หรือเปล่า
โอ้ จำได้ที่ปล่อยออกมาแล้วเป็นแบบเป็นกระโปรงเลยอะเป็นเดรสเลยอะอันนี้คือดังมาก
หลายคนจดจำเธอได้จากชุดนี้ค่ะถือว่าสร้างปรากฏการณ์แบบว้าวซ่ากันไปเลยกลับมาครั้งนี้ถือว่ามาแก้มือได้สำเร็จนะคะคว้ามงท่ามกลางกองเชียร์สนั่นฮอเลยซึ่งหลังจบการประกวดอุ้ม
อุ๊ยสวยมาก
ทวีพรเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าตัวเองรู้สึกดีใจมากๆที่ไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญค่ะเธอยังส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆในฐานะนางงามนักสู้อีกคนหนึ่งของวงการด้วยค่ะ
ตราบใดที่ยังมีแรง ตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่า ไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง อุ้มมายืนอยู่ตรงนี้ อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้ อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่า เป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลาย ๆ คน แต่วันนี้อุ้มกลับมายืนตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
มั่นใจสวยเนาะโอ
นะสุดย้อดเลยนะงานดี
ซึ่งสวยสมมงจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเมื่อได้มิสแกรนด์คนใหม่
วีพร
รุ่นพี่มิสแกรนด์อย่างอิงฟ้าเมื่อคืนนี้ก็คือช่วงเวลาสำคัญในการอำลาตำแหน่งเหมือนกัน
โอ้
แล้วต้องบอกเลยว่าความสำเร็จของอิงฟ้าตลอด1ปีที่ผ่านมาโอ้โห
สวยนะโอ้
มันเป็นการพลิกชีวิตของสาวสวยมากความสามารถคนนี้จริงๆค่ะและในช่วงกล่าวอำลาสาวอิงฟ้าเนี่ยได้เลือกเพลงดังของแม่ผึ้งพุ่มพวงมาร้องสั้นๆเพื่อถ่ายทอดชีวิตของเธอกับการเดินทางครั้งนี้กับบทเพลงนักร้องบ้านนอกเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าทั้งเพราะทั้งซึ้งและจับใจจริงๆค่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียง จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเยอ ปี จะยากจะจน อดจะทนเต็มที่ นางงามบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนนะแฟน
ให้เลยอ่ะ
สุดยอดเลยนะคะ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ฟังแล้วขนลุกอ่ะ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ขอยินดีด้วยนะคะ กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนล่าสุดนะ